สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZone TV นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่ครับ ผมมาพร้อมกับ VivoBook จากทาง ASUS นะครับ ที่จะมาในรุ่น VivoBook S สี่ร้อยสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปดูตรงจุดนี้ เรามาดูตรงจุดนั้นกันก่อน จะเว่นอะไร ผมว่าเรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับ อ่าตามมาเลย เหมือนเดิมครับ อย่างแรกเราก็ต้องมาดูที่ดีไซน์ของเขากันก่อนเลยนะครับ ดีไซน์เขาก็ยังคงเป็นสไตล์ของทาง ASUS นะครับ พื้นผิวนะครับก็จะมีลายนะครับ เป็นอลูมิเนียมปัดเสี้ยนนะครับ เป็นสีดำอ่าดูดุดันเลยทีเดียว ตรงกลางนะครับก็จะมีโลโก้ ASUS ติดอยู่นะครับ นี่สว่างวิ้งวิ้งเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันที่พอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่นี่เลย อันแรกครับก็จะเป็น ดี ซี in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับสายแลนนะครับ ก็จะทำเป็นแบบฝาปิดอย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น D-Sub สิบห้า pin นะครับสำหรับเสียบต่อจอนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ด้านหลังนะครับไม่มีอะไรนะครับอ่าถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เริ่มกันที่นี่เลยครับ card reader หรือ เอ็ม เอ็ม ซี card นะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นช่องขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Kensington Lock นะครับสำหรับล็อกตัวเครื่องนั่นเอง ด้านหน้านะครับก็ไม่มีพอร์ตอะไรมาให้ใช้งานนะครับ ก็จะมีแค่ที่จับนะครับไว้สำหรับเปิดหน้าจอนั่นเองนี่มาดูดีไซน์ด้านในกันบ้างนะครับ หน้าจอก็จะมีขอบเป็นสีดำนะครับ เป็นดำแววนะฮะ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้บริเวณการใช้งานของแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นสีมีเนียมหรือสีบรอนซ์นั่นเองนะครับ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้อ่าทีนี้เรามาว่ากันที่หน้าจอกันก่อน ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของเครื่องนี้จะอยู่ที่ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ มี resolution อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นหน้าจอ Touch Screen นะครับ นี่ตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถรองรับการใช้งานของ Windows แปด ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับอ่านะครับ นี่ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง web camera นะครับขนาด สอง เมกะพิกเซลนะครับรวมไปถึงมีไมโครโฟนมาให้ สอง จุดนะครับตรงนี้ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับถ้าไม่สังเกตนี่มองไม่เห็นนะฮะนี่นะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีโลโก้ ASUS นะครับอยู่บริเวณขอบตรงนี้ ในส่วนของการใช้งานแป้นคีย์บอร์ดนะครับตรงนี้คีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นแบบ chiclet keyboard นะครับที่จะมีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น เอาละครับถึงแม้ว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับจะมีหน้าจอที่เป็น touch screen นะครับ touchpad เขาก็ไม่ทิ้งนะครับเพราะว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะครับ touchpad ก็เป็นแบบ multi-touch นะครับสามารถนี่ซูมเข้าออกได้อย่างแม่นยำนะฮะ รวมไปถึงการดึง charm bar นะครับนี่สามารถทำได้ง่ายและก็สะดวกการเลื่อนหน้านะครับไปสู่หน้าเดสก์ท็อปก็สามารถทำได้ดี ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับมีการออกแบบมาให้อยู่ในพื้นผิวเดียวกันนะครับการตอบสนองก็ทำได้ดีอีกด้วยเช่นกัน ในส่วนของไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับก็จะอยู่บริเวณมุมจอตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอ่านี่ไง เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับอ่านี่ครับ สำหรับ ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น Intel Core ไอ สาม สามสองหนึ่งเจ็ด ยู นะครับสัญญาณนาฬิกาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับในส่วนของ RAM หรือ Memory นั้นก็จะให้มาที่ หก จิกด้วยกันนะครับก็หน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอ Touch Screen อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกสามารถ touch ได้ สิบ จุดนะครับอ่า Storage ของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบไฮบริดนะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนแล้วก็ฮาร์ดดิสก์แบบเป็น เอส เอส ดี นั่นเองนะครับฮาร์ดดิสก์แบบเป็นจานธรรมดาก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ จิกนะครับมีความเร็วรอบอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบนะครับในส่วนของ เอส เอส ดี หรือ Solid State Drive นั้นก็จะเป็น ยี่สิบสี่ จิกนะครับจากทาง Kingston การ์ดจอนะครับก็จะเป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น Intel Graphics สี่พัน นะครับมองเผินๆนะครับนี่ผมแอบตกใจนึกว่า Quadro สี่พัน นะครับถ้าให้ Quadro สี่พัน นี่แหลมเลยนะครับอ่า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Ultrabook นะครับที่มีชื่อว่า VivoBook S สี่ร้อย ซี เครื่องนี้นะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวด้วยหน้าจอที่เป็นจุดเด่นของเขาสามารถ Touch Screen ได้นะครับรองรับการใช้งาน Windows แปด เรียกได้ว่าตอบสนองกันได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของ Windows แปด แล้วนะครับอ่าในส่วนของขุมกำลังของเขาก็เป็น ไอ สาม อย่างที่บอกไปนะครับก็สามารถตอบสนองได้ดีเลยทีเดียว เรื่องของระบบเสียงนะครับตัวนี้ก็มีระบบเสียงที่เรียกว่า Sonic Master นะครับตัวนี้เนี่ยขาดเพียงอย่างเดียวคือ Subwoofer นะครับตัวเล็กๆถ้าใครจำได้จะมี N Series นะครับดีไซน์ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวนี้ก็จะต่างกันแค่ตรงนี้ถ้ามี Subwoofer ก็เป็น N Series เลยละครับตัวนี้นะครับรวมไปถึงวัสดุที่ค่อนข้างทนทานนะครับอลูมิเนียมนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็น Notebook ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ประเทศไทยที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับสำหรับบททดสอบต่างๆติดตามได้ที่หน้า Overclock Zone ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ